ครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับเรานะครับช่องช้างแห่งานทีมงานดมเซครับผม
ขอบคุณจังหวัดเลยครับที่ท่านเมตตา บุญกับกิ่งกาชาดอำเภอปราสาทของเรา
วันนี้จะพามาเที่ยว
เพียงท่านละ20 บาทท่านแรกนะครับ
บรรยากาศในงานของดี
หรือท่านจะเหมา10 บาท 20 บาทก็ไม่ว่ากันนะครับซื้อตั๋วได้เลยครับไม่ต้องรอช้าครับมาถึงแล้วก็
อำเภอปราสาทนะครับ นี่นะครับอยู่นี่ก็ กิ่งกาชาดนะครับอำเภอปราสาทเนาะ
ซื้อได้เลยนะครับ ครับซื้อทางคุณพี่ผู้หญิงมาล้วงทางพี่ผู้ชายนะครับ
นี่นะครับ สอยดาวสาวดอยนะครับ
เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับไม่ต้องรอช้านะครับ
ดวงดีโชคดีก็รับกันไปนะครับ
ตอนนี้เราบัตรมีเพียงแค่
เรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะไหกาชาติพาโชคค่ะ20
1,500 ใบครับวันนี้
บาท20 บาท
เหลืออีก500ใบเรียนเชิญครับ
คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก
500ใบ
โอ้โหไม่รู้มาจากไหนเลยเต
กี่ใบดีคะแจ้งพี่ห็มดเลย
มไปหมดเลย
เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ บัตรกาชาดของเราเราถือว่าทำบุญร่วมกันครับ
เต็มไปหมดเลยนะครับดูโอ้คนเยอะมากครับ คนเยอะมาก
เพียงบัตรละ20 บาท
มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวน้ำกันมานี่ที่พาเที่ยว
เท่านั้น ท่านก็จะได้รางวัลทุกรางวัลนะครับที่ท่าน
ของดีเมืองปราสาทครับผมพาเที่ยวมานี่
ล้วง ขอบคุณทุกท่านครับที่ร่วมด้วยช่วยกัน ทำบุญกับกิ่งกาชาดอำเภอปราสาทนะครับเพียงบัตรละ20
นี่เป็นรอบที่ 3ครับ
บาท
แต่ว่ารอบ3 นี่บ่ได้ใส่แยงเด้อครับ
ท่านก็ได้บุญ
ไม่ได้ใส่แยงนะครับ
ด้วยช่วยกันนะครับ บุญการกุศล
รอบเช้าก็ที่เป็นของโรงเรียน
เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยผู้ยากไร้ผู้ประสบภัยในอำเภอปราสาทนะครับ
รอบที่ 2ก็เป็นของตำบล
ทุกบาททุกสตางค์เราก็ไปช่วย
มารอบที่ 3 อีกนะครับ
ผู้ประสบภัยนะครับ ในทางสังคม ก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านที่กำลังเดินทางเข้ามา ขอซื้อตั๋วซื้อบัตรเลยครับบัตรเพียง20 บาทเท่านั้น
ขอบคุณมากมายคร
ซื้อบัตรทางขึ้นเหนือ
ับ ขอบคุณสุขุสุขคนครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคน
ทางขึ้นใต้แล้วมาล้วงทางขึ้นเหนือนะครับ
ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคร
แล้วก็ให้พักกันัการอำเภอปราสาทไม่ว่าท่านจะอะไรก็
บที่เข้ามาพูดคุยทักทายเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มจะมี
รับไป ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่
พริกเขียวพริกแดงมาหน่อยแล้วนะครับเริ่มจะมีพริกเขียว
มาทำบุญร่วมกันนะครับ
เรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะไหกาชาติพาโชคนะคะ20
พริกแดงมาหน่อยแล้ว
บาท20 บาทด้านนี้จกไหทางนู้นเลยนะคะใบละ20 บาทนะคะ20 บาทจกได้1ครั้งนะคะทุก20
มีแต่ยังไม่เยอะนะครับก็ เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ
บาทเราจะมีของรางวัลให้ท่านนะคะนอกจากจะได้ของรางวัลแล้วนะคะเรายังได้ทำบุญร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอปราสาทด้วยนะคะเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะ20
รู้เหรอ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้เล ย
บาทนะคะ20 บาทค่ะ
บอบออยู่นู่นครับบอบออยู่นู่น
กิ่งกาชาดอำเภอปราสาทกี่ใบดีคะ
นักเต้น บอบอนะครับ
รางวัลใหญ่ยังไม่ออกนะครับเป็น ทองคำแท้นะครับ
อยู่นู่นเลยนะครับอยู่นู่นเลย
100% จาก ห้างทองยิ่งใหญ่ นะครับ รางวัลเป็นทองนะครับ
เรียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ทองแท้ 100% นะครับรางวัลใหญ่
20 บาทนะคะ
5 ใบ
ไหกาชาดพาโชคค่ะ 20 บาทด้านนี้เลยจ้า20
5 ใบ 100 บาทนะครับ
บาท20 บาทนะคะจกไหได้1ครั้ง1 บาท20 บาท
นี่เลยนะ ครับ ชมบรรยากาศสดๆนะครับ
เมื่อท่านเดินเข้ามาแล้วนะครับไปทางฝั่งทิศใต้ก่อน
ในงานของดีเมืองปราสาทนะครับคนเยอะมากครับ
นะครับ
คนเยอะมากนะครับคนเยอะจริงๆเลย
ซื้อบัตรมาก่อนนะครับซื้อบัตร ใบละ 20 บาทนะครับ
เยอะมากเยอะมากนะคร
เมื่อซื้อับัตรแล้วนะครับนำมายื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับที่อยู่ด้านหน้าของเรานะครับหน้าไหนะครับ
บ คนเยอะนะครับคนเยอะ
ทุกใบนะครับมีรางวัลนะครับรางวัลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็น
วันนี้มาเที่ยวงานด้วยกันนะครับ ที่อำเภอปราสาทนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้กลับนะครับ
ทองคำแท้ 100% จากห้างวิกทองวิกใหม่
รอเปิดงานอีกนะครับตอนนี้รอเปิดงานอีก
นะครับรถจักรยานที่นอนหมอนมุ้งต่างๆนะครับ
เปิดงานเสร็จนู่นแหละครับถึงจะได้กลับเนาะ
ทุกบาททุกสตางค์ทุกใบมีรางวัลติดไม้
นี่แหละครับ <laughs> หมูแบนบอกว่าตอนนี้คุณปู่กำลังอยู่ใน
ติดมือกลับบ้าน นะครับเป็นการทำบุญร่วมกับกิ่งกาชาด
ห่วงของ
อำเภอปราสาทของเรา
บาทเราจะมีของ
นะครับ
ทีมงานองค์ลำบากนะครับหมูแบนว่า
รางวัล ไปนะคะนอกจากจะได้ของรางวัลกลับบ้านแล้วเรายังได้ทำบุญร่วมกับกิ่งกาชาดอำเภอปราสาทด้วยนะคะ
อยู่ในห่วงขององค์ลำบากก็ เหมือนหมูแบนว่าละครับก็ลำบากอยู่เล็กน้อยถึงปานกลาง
เชิญด้านนี้เลยนะคะ บัตรละ 20 บาท
แต่คนเยอะจริงๆนะครับงานนี้คนเยอะมากนะครับ
20บาทจกได้หนึ่งครั้งนะคะ
คนเยอะมาก
ครับก็ท่านที่มาแล้วก็ซื้อบัตรก่อนครับทางทิศใต้นะครับแล้วก็มาล้วงทางทิศเหนือนะครับ ได้บัตรมาแล้วก็ให้ท่านยื่น
คนเยอะครับคนเยอะ
กับเจ้าหน้าที่ประจำไหนะครับแล้วก็ล้วงได้เลยนะครับ
คนเยอะมากครับคนเยอะมากครับ
ด้านนี้เลยนะคะ 20 บาทรับกี่ใบบอกเจ้าหน้าที่เลยนะคะ
นางประจำไหก็มีแต่สวยๆนะครับก็
เยอะจริงๆนะครับคนเยอะจริงๆ
ยื่นบัตรนางประจำ
20 บาทด้านนี้เลย
บริเวณ
ไห
นะคะ
กว้าง
ก็ล้วง
20
เลยนะครับ
เลยครับ
บาทด้านนี้ล้วงไห
ที
ล้วงไหนะ
ทางนู้น
่
ครับ
เลยค่ะ
จัดงานนี่บริเวณกว้างมากนะครับบริเวณกว้างเลย
ล้วงโอ่ง
ตังทอนด้วยค่ะตังทอนด้วยนะคะคุณพี่พี่คะ
บริเวณกว้างเลย
ครับเพียง บัตรละ20 บาทเท่านั้นนะครับ
นี่ครับเที่ยวงานนะครับ
20 บาทนะคะ 20 บาทด้านนี้เลยค่ะ20
ชมบรรยากาศเที่ยวงานด้วยกันนะครับนี่
บาทล้วงไหได้หนึ่งครั้งนะคะทุก20
ดูคนนี่เหมือน
บาทเราจะมีของรางวัลให้ท่านกลับบ้านนะคะ
ยิ่งกว่ามดนะครับ ยิ่งกว่ามดหนีน้ำ
ครับ 20 บาทเลยครับ20 บาทนะครับขอบคุณทุกท่านที่
ยิ่งกว่ามดหนีน้ำอีก
ทำบุญกับกิ่งกาชาดอำเภอปราสาทนะครับ
เชิญด้านนี้เลยนะคะรับกี่ใบบอกเจ้าหน้าที่เลยนะคะกี่ใบค่ะใบละ20
นี่นะครับ
บาทนะคะ
บอบอก็เต้นอยู่นู่นบอบอก็เต้นอยู่นู่น
ครับขอเชิญนะครับมาล้วงไหกันนะครับที่กิ่งกาชาดอำเภอปราสาทนะครับ
รอเปิดงานครับรอเปิดงาน นี่นะครับงานของดีอำเภอปราสาท
เราร่วมทำบุญร่วมกันนะครับ ถึงแม้จะไม่ของ
สุดยอดจริงๆครับสุดยอดคนเยอะจริงๆวันนี้ก็เขาประกวดกันทั้งวันนะครับประกวดกันทั้งวัน
เล็กน้อยก็ถือว่าได้ด้วยใจ บุญด้วยใจก็ได้รับของด้วยใจนะครับถือว่าคนละไม้การทำบุญกับกิ่งกาชาด
ประกวดกันทั้งวัน
อำเภอปราสาทนะครับเพื่อที่จะ
ประกวดความสวยงามแต่ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในอำเภอปราสาทช่วยเหลือ
รางวัลเท่าไหร่แต่การลงทุนนี่รู้สึกว่าจะเยอะอยู่เด้อ
ผู้ป่วยที่ติดเตียงที่โรงพยาบาลนะครับ
ด้านนี้เลยนะ
<laughs> นี่ครับ
20 บาท 20
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมด้วยช่ กันนะครับ มาแล้วก็เรียนเชิญครับซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนครับทางนู้นนะครับทางทิศเหนือ
นี่นะครับ
ทิศใต้ครับพอได้บัตรมาเราก็มายื่นให้กับ
ชมบรรยากาศสดๆพร้อมกันเลยนะครับ
แล้วก็
นี่ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะครับอยู่ที่กรุงเทพ เมืองนอกเมืองนาสามารถชมบรรยากาศสดๆพร้อมกันได้นะครับ สนุกสนานเฮฮา
20 บาท 5 บาท 100 ไปเลยครับ
นี่นะครับดูคนทางนี้นะครับอันนี้เขามาสอยดาวนะครับ
100 บาทเลย5 บาท
เขาบอกว่า
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่
มาช่วยกาชาด กาชาดก็จะช่วยเรา
ร่วมทำบุญกับกาชาดอำเภอปราสาทครับ
กาชาดก็จะช่วยท่านท่านช่วยกาชาดนะครับนี่จะประมาณนี้เลยนะครับ
เพียงบัตรละ20 บาทเท่านั้นเราร่วมด้วยช่วยกัน
3วัน 3 คืนนะครับ
กิ่งกาชาดอำเภอปราสาทของเรานะครับ
ทีแรกเขาก็ติดต่อช้างไว้ 3 วันเหมือนกัน
เรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับท่านที่กำลังเดินทางมา
ทีนี
ก็ขอ้เรียนเชิญนะครับ
ไม่รู้ยังไงเขาบอกว่า ทางวัฒนธรรมไม่ให้เข้าสถาน โบราณนะครับไม่ให้เอาช้างเข้าว่างั้น ก็
20 บาท
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไง
20 บาทไปเลยค่ะ ใบคะ ส่งใบ
20 บาทไปเลยครับ20 บาทไปเลย
ไหนกาชาติบ้านโชคนะคะเชิญ
ร่วมด้วยช่วยกัน กาชาดอำเภอปราสาทของเรา
20 บาทหนึ่งใบจบได้หนึ่งครั้งนะคะทุก20 บาทเราจะมีของรางวัลให้กลับบ้านนะคะนอกจากจะได้ของรางวัล
โน่นบอบออยู่โน่นครับบอบออยู่โน่นครับ
ครับเรียนเชิญนะครับท่านที่กำลังเดินทางมาก็ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ
ตอนนี้กำลังจะไปเปิดงานแล้วนะครับเขามาเรียกแล้วไป
กิ่งกาชาดอำเภอปราสาทยังรอท่านอยู่นะครับ
เขามาเรียกแล้วนะครับ
บัตรละ20 บาทนะครับเราจะบุญร่วมกับกาชาด อำเภอปราสาทก็ได้บุญร่วมกันนะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ต่อไปก็ให้จะให้ไปรอตรงไหนนอนี่นอ สายไฟทำไมมันเยอะแยะแท้นี่
ประเทศกัมพูชา
ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ใน
นี่นะครับ
สบายจาก
ถ้าเปิดงานเสร็จก็คงจะกลับแหละครับ
ก็คิดว่า ในระยะเวลาใกล้ ให้ทางพี่น้อง
ตอนนี้กำลังจะเปิดงานแล้วนะครับ
เตรียมการที่จะรองรับความเจริญที่จะก้าวมาในไม่ช้านะครับก็ถือว่าอำเภอปราสาทนั้นอยู่ใน ประเทศว่าอยู่ในทำเลที่เหมาะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับหนึ่งแยกหัวเหี่ยวคนเดินทางเข้ามาจะไปที่ประเทศกัมพูชาผ่านช่องจอมก็จะผ่านอำเภอปราสาท
นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่เปิดงานแล้วนะครับนี่บรรยากาศ
เคยมีความคิดว่าอำเภอปราสาทเนี่ยจะให้เป็นทั้ง
เปิดงานนะครับคนมาร่วมเยอะแยะมากมายนะครับ
ค้าส่งหรือว่าเป็นพวก สินค้าทางการเกษตร
ครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามาพูดมาคุยเข้ามาชม
ในอนาคตอันใกล้ก็อาจจะมีการพูดคุยกันเพื่อวางแผนเตรียมการรองรับในส่วนนี้ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็การที่อำเภอปราสาทได้จัดงาน
พอดีสายไฟเยอะโพดครับ
ปราสาทครั้งนี้ นะครับ ซึ่งได้นำ
สายไฟมันเยอะโพดคุณครู
ศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านของอำเภอปราสาทเรา
อ้าว
ในทั้ง 18 ตำบลแล้วก็อีก 2 เทศบาล
โอ้อำเภอปราสาทนี่ 18ตำบลถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
มา นำเสนอหรือว่ามาแสดงโชว์ให้กับพี่น้องชาวอำเภอปราสาทเราได้เห็น ว่าของดีอำเภอปราสาทเรานั้นมีอีกเยอะนะครับ
ครับผมขอบคุณมากมายขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จับต้องไม่ได้
ก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ
ซึ่งล่าสุดนะครับเมื่อวานก่อนนะครับ
ยังไงก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ
ยูเนสโกก็ได้ประกาศให้
เที่ยวงานให้มีความสุขก็แล้วกันนะครับ
สงกรานต์นะครับ ถือว่าเป็น ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกนะครับซึ่งนำมาซึ่งความภาคภูมิใจนะครับเมื่อวานท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้
สวัสดีครับผ มสวัสดีครับ
ทำ